กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่อง Jack Kee Forza นะฮะ
ความเดิมจากตอนที่แล้วนะครับก็มีปัญหาเรื่องของเสียงของท่อนะครับเพราะว่าผมคิดว่ามันดังเกินไปนะแล้วก็อาจจะไม่ค่อยถูกใจแม่บ้านเท่าไหร่นะครับ คลิปนี้นะครับก็เลยมาแนะนำแนวทางในการลดเสียงนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าอุปกรณ์ที่ใช้ลดเสียงนะครับผมใช้อะไรในการลดเสียงนะฮะ มาอันนี้เป็นเสียงท่อ จากการแก้ไขปัญหาเรื่องของเสียงแล้วนะฮะ นี่ครับผมใช้ตัวอุปกรณ์ชิ้นนี้นะฮะ มันเป็นงานจากแอปส้มนะครับสั่งมาจากจีนนะครับ มันคืออุปกรณ์ลดเสียงนะ วิธีการก็คือตามคลิปนี้เลยก็คือว่า ผ่าแล้วก็ยัดเข้าไปใหม่นะครับบริเวณที่มันอยู่ตรงคอท่อพอดีนะครับ ลักษณะเสียงที่มันได้ออกมานะครับ ก็คือเสียงแบบนี้เลยนะฮะ ก็หลังจากที่ผมใส่ตัวอุปกรณ์ลดเสียงตัวนี้เข้าไปแล้วนะครับสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือเสียงนะฮะเสียงในคลิปอาจจะดังนะแต่ว่าของจริงเนี่ยไม่แทบไม่ดังเลยนะครับดังกว่าของเดิมนิดเดียวเองนะฮะและทีนี้เรื่องของการเร่งเครื่องนะฮะ มันดีมากๆนะครับแล้วก็ เรื่องของการระบายความร้อนนะครับก็ยังคงทำได้ดีนะแต่อาจจะไม่ดีเท่าผ่าหมกที่แบบมาจากเดิมๆเลยนะครับแต่ บอกเลยว่า ถ้าใครที่แบบหาแนวทางว่าซื้อท่อมาแล้วทำไมผ่าหมกทำไมมันดังเหลือเกินนะ ผมแนะนำเลยนะอุปกรณ์ชิ้นนี้ช่วยคุณได้นะครับแต่ว่าอาจจะต้องหาร้านที่ เขารับทำนะพอดีของผมมีเพื่อนที่รู้จักกันเขาเอาไปทำให้นะครับ ก็เดี๋ยวต้องมาทำความรู้จักเรื่องของการทำความเร็วอีกทีนึงครับเพราะว่าผมไม่ได้ขี่ระยะทางไกลนะครับแต่ว่าเบื้องต้นได้ลองขี่มาประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ โลดูแล้วนะครับผมว่ามันโอเคเลยแหละฮะ ก็ถ้าเกิดสนใจนะครับก็ลองเข้าไปดูในลิงก์ที่ผมแปะเอาไว้ตรงคำอธิบายของคลิปได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่มาชมคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ